สำหรับคนที่เกิดในวันอาทิตย์นะฮะสำหรับคนที่เกิดในวันอาทิตย์ดวงชะตาในเดือนสิงหาคม 2018 นี้ฐานดวงเนี่ยมีเรื่องของการได้รับข้าวของถูกใจนะความเขาเรียกว่าการดูแลตัวเองเสื้อผ้าหน้าผมรองเท้าการช้อปปิ้งเสื้อผ้ากระโปรงกระเป๋ารองเท้าใหม่ๆนะการได้ซื้ออะไรใหม่ๆการได้ใช้เงินการได้ช็อปใช้จ่ายสะบัดและมีเกณฑ์ในเรื่องของการเจอเพื่อนฝูงผู้คนการกินเลี้ยงเฉลิมฉลองสังสรรค์การออกมาเจอผู้คนการแลกเปลี่ยนพูดคุยมุมมองต่างๆนะครับรวมถึงเรื่องของโชคลาภและการเงินคนที่เกิดในวันอาทิตย์มีโอกาสได้รับจังหวะเกี่ยวกับผู้หลักผู้ใหญ่หรือผู้ร่วมทุนร่วมหุ้นหรือการลงทุนการซื้อขายแลกเปลี่ยนอะไรที่เป็นชิ้นใหญ่มีโอกาสเกิดขึ้นนะฮะแต่ยังไม่ได้จับในตัวของเม็ดเงินนะแต่ว่าคนที่เกิดในวันอาทิตย์เนี่ยจะมีลู่ทางมีช่องทางเม็ดเงินได้เข้ามาแต่มันมีสิ่งที่คุณจะต้องดูแล support และคุณก็จะใช้เงินค่อนข้างฟุ่มเฟือยในเดือนสิงหาคมคือคนเกิดวันอาทิตย์จะใช้เงินค่อนข้างเก่งแต่ว่าโชคลาภจะมาเรื่องของการงานแบบเด่นๆใหญ่ๆมีงานใหญ่งานที่ดีเข้ามาให้คนที่เกิดในวันอาทิตย์นะครับสำหรับการงานของคนเกิดวันอาทิตย์เนี่ยบางคนบางท่านอาจจะต้องมีการพัวพันเกี่ยวกับเรื่องชู้สาวนะคนวันอาทิตย์บางคนอาจจะมีคนเนี่ยที่ทำงานร่วมกันติดต่อเขาไม่ชอบเรามาจีบเรามาพูดมาคุยบางคนอาจจะตกลงคบหาดูใจหรือตกลงนี้จะสานความสัมพันธ์สำหรับคนเกิดวันอาทิตย์ดังนั้นคนเกิดวันอาทิตย์การงานจะมาพร้อมกับเรื่องชู้สาวจะมีคู่ไม่มีคู่มีแฟนไม่มีแฟนแต่มันจะมีการแฝงเรื่องชู้สาวเข้ามาในเดือนสิงหาคมดังนั้นระมัดระวังให้ดีนะฮะสำหรับการงานบางคนอาจจะต้องแลกในเรื่องการใช้เสน่ห์นะการติดตาตึงใจในใดๆต่างๆการใช้วาทศิลป์หรือการใช้คำพูดนะดังนั้นคนเกิดวันอาทิตย์เนี่ยจะได้รับการช่วยเหลือแบบมีข้อแลกเปลี่ยนอันนี้ก็ไปตัดสินใจเอาว่าเราจะแลกเปลี่ยนด้วยประการใดๆทั้งปวงแต่ถ้าเรายึดหลักในเรื่องความสามารถถ้าเกิดว่ามันเจอคนที่ใช่ในเรื่องของความรักเข้ามาเนี่ยมันมีโอกาสนะแต่มันจะได้เกี่ยวข้องกันเรื่องของการพึ่งพาอาศัยด้านการงานธุรกิจนะครับดังนั้นคนเกิดวันอาทิตย์เรื่องความรักเรื่องคู่หรือเรื่องของชู้สาวที่เขาจะมาจีบมาสนใจมาอะไรใดๆต่างๆก็ดูและพิจารณาให้ดีๆเพราะว่ามันมีโอกาสที่เกิดขึ้นในช่วงของเดือนสิงหาคมนั่นเองนะครับแล้วคนเกิดวันอาทิตย์เนี่ยเสริมดวงวันที่10สิงหาคมโอ้เสน่ห์ติดตาตึงใจเลยยิ่งจุดเทียน399นาคราชเปิดทรัพย์นะฮะสำหรับคนเกิดวันอาทิตย์นะฮะเขาเรียกว่าอะไรนะเนื้อหอมแต่ว่าจะได้เกี่ยวกับเรื่องโชคลาภและการเงินเข้ามาปังๆนอกจากจะได้สะเดาะเคราะห์ต่อตาเสริมหน้าวาสนาและบารมีแล้วคนเกิดวันอาทิตย์ก็จะมีโชคลาภปังๆรวมถึงเสน่ห์เมตตามหานิยมคือเลิศมากในเดือนสิงหาคมนะครับ